บัดนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้านายพนวัฒน์ วุฒิชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūpi mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ อภิวาเทวตา เอกมันตังอัฏฐสุงกะเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตายะภควโต สันติเกอิมังคาถังอาสิ มหาสมโยปวัณณสมิง เทวกายาสมคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติอะระโคอปปราเทวตาสุภควโต สันติเกอิมังคาถังอาสิ ตตราภิกขโวสมา ทะหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกัมมังสุสารถีวะเนตันนิคะเหตวา อินทรีเยนิละขันติปันติตาติอะระโคอปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคัง อินทคีลังโอหะจะเมชา เตจะรันติสุทาวิมาลา หันจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอะระโคอปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัตสุโลกตาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุสยถาปิ ไมหังเอตระหิเย ปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทะสาธุกังมนะสิโลทะกะโลทะภาสิสมิติ เอวัมพันติพันเตติโขเตภิกขุปัญจภควโตปัญจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสลายัตถภุมมาตทัส ยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคีรภพลัง ปหิติตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสาลีนา โลมหังสาสมโน โอทาตมนนุสาสุธา วิปาสันนะมะวิวนาวิลา ภิโยปัจจสิเตยตวา วะเนกปิลวัตเวตโตอัมมันตยิสัตถาสาวเกสาเนระเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปะกมลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอันนะอมนุสสาทัสนานังอเปเกสัทธมุสัทธมัทขุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสาสานังอมนุสสามนะมัทธสสุงอเปเกนันทมัทธขุงทิสาสัพพพุทธอาหุงตัญจะสัพพังอภิยายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสาเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยสมิคิริหิอนุปุปโส สัตตะสัตตสหัสสาวยขาภุมมากะตะทวา อิทิมโตชุติมันโตวัตวรมโตยะสัสสิโนโมทโมทนาโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง ชสหัสสาเหมวตายะขานานะฝนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนังสัตตคีลาติสหัสสายะขานานะเทวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง อิเจเจ อิเจเตเตโสรสสหัสสายะขานานะฝนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานะเทวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุลสะนิเวสนัง พิโยนังสตสหัสสังยะขานังปิ ปะยิรุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติวนังปุริมัญจาทิสังราชาทัตตะรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาชาราชายะสัสสิโส กุตตปิตัสสะภาโวอินทิมนามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชา วิโลโหตปสาสติ กุณฑานาอธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทิมนามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง ปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทิมนามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโลตปสาสติยะคานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทิมนามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยะสัสสิโนโมทนามาอภิกมุภิกนังสมิติวนัง ปุริมะทิสังหะตะระโถทักขินเนนะวิรุหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตรังทิสังจตุโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาอาทังสุงวเนกาปิลวัตเว เตสังมนาวิโนทายา ภาษาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาตานิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพโลเสยวัชสาเอเตนจันเยจราชาโนคันทัพปาสหราชภิโมทนามาอภิกโมภิกนังสมิติวนังอานาคูนาภาสา นาคา เวสสา เวสาลาสหัส จะสหสตัจจะชกา กัมพลสัตตลาอาคูปายคาสหยาติภิยมุนาทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายะสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนัง เยคนะคลาเช สหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะชัตมัชฌปตา จิตราสุปนาอิติเต สะนามัง อภยันตทานาครานามานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะ มะกาสิพุโท สันหาหิวาจาหิอุปหะยันตหะยันตา นาคาสุมนาสารสะละมนะ นะมะกังสุพุทัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สุมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสาวัสเสเต อิเทมโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราเวนะ เวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนมูจีสหสตัญจะปริปุตตนังสพเพเวโรจะนามกาสันนหิตวาปริงเสนังลาหุพัทธปะคมุงสมทโยนิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาต อาโปเทอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถะคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโม จะ ยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเสทัสสากายาสเพนานัตตวินิโนอิทิมันโตชิติมโตวานะมโตยัสสสิโนโมทนามาอภิโนคือนังสมิติวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริหิตาสุริยสัสสูปนิปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรหิตา นักขันตานิปุรหิตวาอาคูมาราทะ ละหกา วสุนังวัสเสโท วัสโวเสโทสโกปะคะปริทัโททัสเตทัสากายาสเพนะนัตวินิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานะมันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกุงคือนังสมิติวนังอนาคูจะสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวลุหาสหหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตสัสกายาทายาสเพนะนัตวินิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานะมันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกุงคือนังสมิติวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมาขิทาปนุสิกาอาคูอาคูมโนปนุสิกาอนาคูหะโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตนะสายายา ทัสทากายาสัพเพนานัตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกุงคือนังสมิติวนังสุกากัลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะปะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหาระ คชา มิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปชโนโยทิสาภะอภิวัสติทัสเสเตสหากายาสเพนานาวินิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานะมันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกุงคือนังสมิติวนัง เขมิยาดุสตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมพิตกากาละกัมมเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมาลติโยอาคูอนาคูปะละนิมิตาทัสเสเตสหากายาสัพเพนารัตวินิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานะมันโตยัสสสิโนโมทนามาอภิกุงคือนังสมิติวนัง สัทเทเต เทวะนิกายา สัพเพนานะตะเวนิโน นามันวะเยนะ อาคัญชุง เยจัญเยทิสะสิสะสะทิสาสหปะวุทะชาติมะคีลัง โอคะตินนะมะนะ นาสวัง คะเขโมคะตะลังนาคัง จันทวังอาสิตาติตัง สุภมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปะคะสมิติวนัง สหัสสะพัมมโลกานัง มหาพัมมะพิติทัติ อุปันอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะถาสิโสหะเสเตหะเสเตหะเสเตถะ หะเสถะอิสราอาโค ปัญเจกวะสวัตินิโน ปติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาปะหาปะหาริโตปริวาริโต เตจะอัปสัพเพอภิกันเต สิเทเทเวสมาภเก มาลเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหาสะมัทยัง เอทะคันหัตถะคันหะทะมัททัทะ ราคีนาพันธะปัทโวสัมปตาปริวาเรถะมาโวมุญจะกูจิตถะโกนัง อิติตถะมหาเสโนกันหะเสนาอาเปสยิปณินาตละมหจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก สทาโสปุตปัจจุทาวติสังกุโทอนะยังอัสยังวเส ตัญจะสภาพิยายะววคิตวาจักขวาตตุอมตยิสัตถาสาวเกสหเนระเต มรเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปะกมลุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาลาวิตาลาเคหิปะกมุงเนสังโลมปิอินชยงสัพเพวิชะวิชิตสังคามาพยติตายสัสสิโนโอทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาพาราณสียังเวหารติอิปิ อิสิปะตะเนมินาคเยตตะละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ เสนะเสวิ ตพาโยจายังกาเมสุกา มะสุขันละ สุขันลิกายุโนโคหิโนคัมโปโปถุชนิโกอนะริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะฐานุโยโคทุกโขอนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุลกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภิยายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุลกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภิยายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอทังคิโกมัคโคสุยติทังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุลกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภิยายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปะนิเทวะทุกขโมทะ มนุสสาปุปุสุปายาปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัพพโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโค ทุกโข ยัมปิชัง นะละภะติ ตัมปิทุกขัง สังคิตเตนะ ปัญจุปทานะขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา ปโปโนภวิกา นันทิราคะสะหะ คตาตัตราตัตนาทินันทินี เสยยทิถังกาลตันกามตัณหา ภาวตัณหา วิภาวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสักโคมุตติอนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยติถัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโยมยาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปภาตัปปันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขนิโรโธ อิริยะอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโก อุทปติตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัญฉิกตากาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติ ปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัญฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอโลโกอุทปติ ยาวกีมันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจจันเจสุเอวันตะปริวัตตังทวาสการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทังอโหอโหสิเนวะตวหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสัพพมะเกสัสสมณพรหมนิยาปชายะเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจจันเจสุเอวันติปริวัตตังทวาสการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทังทโหสิ อะกาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกส มาละเกสัพพมะเกสัสสมณพรหมนิยาปชายะเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุปปาทิอกุมปะเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพะโวติอิระ มะโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภานันทุง อภินันทุง อิมัสสมิญจะปนะเวกยะละ มัสมิง ญาณมาเนอายมัตโตโกฏัญญาสะวิราชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปติยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันติหวันตังติโนทะธัมมันติปวัตติเตจะภควาธัมมจักเกภูมาเทวาสัทธามุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิทาคะเยอนุตตรังธัมมจักกัง เอปวัตติตังอปติวัติยังสัมมณะเนวะวะพามณะเนวะวาเทเวนะวามาเรนะวาภูมินาวาเกนะจิวาโลกมิติภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธวุสาเวสุง จตุหะมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตวติงสาเทวาสัทธมุสาเวสุงตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามะเทวาสัทธมุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตวานิมมารติเทวาสัทธมุสาเวสุงนิมมารตินางเทวานังสัทธังสุตวา ปรินิมมิตวสตีเทวาสัทธมุสาเวสุงปริมิต นิมมิตวสวัตตีนางเทวาสัทธังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมุสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตเนมิทาคะเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปฏิ ปฏิวัติยังสัมมณเนวะวาพามณเนวะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมนาวาเกนะจิวาโลกมิติอิติ หะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพมโลกาสัทโธอัพพุทธคจิอายะจะทัสสีทัสสะสีทัสสีโลกธาตุสังกปิสัมปะกปิสัมปะเวทิสัมปะอมโนจโอราโล โอภาโสทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกทโยอัญญาสิตาสิวัต โพโกทโยติอิติหังอายมโตโกทายสะอัญญา อัญญา โกทัสยสะอัญญาโกทัญญตเตวะนามังอโหสิเต รู้สึกง่วงมากเลยครับไม่เรื่องที่ไม่ได้กินยา มาต่อครับ อิติปิโสภะคะวะอารังอารังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภวติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิโกอกาลิโกเอปัสสโกโอปะนะยิโกตัตตะกเวทิตโวโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยมัญญังยสตังโกนาอุปสันติสิเนหังปตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังโพสันทุโนทีปังกะเลเทโวสุโปเสธิกินจิเยเทโวเยสักโกปัจชังรัสมิงกิเนวะทัตตปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพเชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังตุมังลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเทชนาสุทินานัสสันตุวัฏวาสัพเพทุขาวุปสัมมินตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปสัมมนังคัมมเทชนาสุทินานัสสันตุวัฏวาสัพเพโลคาวุปสัมมินตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังวโร อาหุเนยง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเทชนาสุทินานัสสันตุวัฏวาสัพเพโลคาวุปสัมมินตุเต อิติปิโสภะคะวะอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอกาลิโกเอปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตเวนตโพโยหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานาอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามายีปิยมัญญังยสังทาโกนังอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมโพสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจชังรัสมิงกินเนวะทัตตปิยังกัตตังสริปโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนยมนินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาหัมพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวนัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเจชนาสุทินานัสสันตุวัฏวาสัพเพโลคาวุปัสสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวนังปิริลาหุปัสสมนังธรรมเทชนาสุทินานัสสันตุพุทธวาสัพเพพยาวุปัสสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวนังเออาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตชนะสุทินานัสสันตุพุทธาสพเพโลคาวุปสัมเมนตุเต อิติปิโสภควาอาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิโกอกาลิโกเอหิปัสสโกโอปนยิโกตปัจจตเวทโพโยหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสายุคานิอาภุริสาภุคาเอสาวะโตสาวก อาหนโยปาหนโยทักขิเนโย อัญชลีกายโยอนุตตรปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยมัญญานิสาราบุญังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพธัญจะมหาจตวังมุปสันทุโนทิปังกะเลเทโวสุโปเสยกินจิ เทโวเยสโกปัจชังหัสมิงกิเนวะทัตตปิยังกันตังสริปโตภวันตุเมสิริลปังชนะนเยมณีตินาปิยังจะทานังสัพเพชนา หหูชนาปิยมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะสุทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสัมมนังธรรมเตชนะสุทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวา สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะสุทินานัสสันตุวา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต ในวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้โอ้โห โอ้โหนี่ตาปรือง่วงมากเลยครับ แต่จะพยายามท่องให้จบนะครับ อาจจะผิดบ้างพลาดบ้างนะครับ อ่ะมาต่อครับ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาพลังสาสัง เยปิวิงสุนราสภาตัณหังกาลทโยพุทธาอัสสะอัทวีสตินายนายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทติเกเตมุนิสสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโม วิทะวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหะหะเยเมอนุรุทโธสลิปโตจทักขิเน โกณฑัญโญปิทาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนวาสเม สวเนไมหัง อาสุงอนันทราหุลากัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะสุตะเกกัสสโตปิทาคัสมิง สุริโยปะวัปปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวัฏโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณกโล ปุณโณโอริโรจะอุปาลีนันทเสวลี เถระปัญจอิเมชตานาลาเตตินละกะมะมะเสสาสิตีมหาเถราวิชิตา ชินะสาวกา เอตาสิตีมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชนันตาสีละเตชนาเตชนา อังคะ มัคเคสุงสันติตารัตนังปุระโตอสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชกังปัญจโตอาสิวาเมองคุลิมาละกัง ขันธโมระปะริตะตัญจะ อาตานาติยะสตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปการะสันนิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปกาลตา วาตาปิตาทิตาชตา พะหิราชันตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันเตตะชินะ เตชะสา สวะโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมวะพุทธปัญชเล ชินะปัญชะละมะชัมหิ วิหะรันตัง วิหะรันตังมหิตะเล สทาปะเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคโตสุระโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตัง ชิตาทิสังโฆ สุสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาปริโตจารามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสสะสหัสสามาพินิมิตสาพุทธังตัง คีเมขลังอุทิตโททัสเสมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนิโท ตันเตชะสาโพเตชัยมังคลานิ มาลาติเลกะพิยุชิตะสัพพะลติง โคลัมปนาละวะวะกะมัคคะทัตถยะขัง ขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนิโท ตันเตชะสาโพตุเตชัยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอิติมัตตภูตัง ทาวคิจะกะมนะสนีวะสาลุ สาธารุนันตัง เมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนิโท ตันเตชะสาโพตุเตชัยมังคลานิ อุคิตะคะมะหติ มะติ หัตถสุระนุตัง โอ้ย